สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะมา ประกาศขายเหรียญ ที่เพื่อนๆได้ชมอยู่นี้ก็คือเหรียญห้าบาท สองเหรียญ เหรียญสิบบาท สองเหรียญ สี่เหรียญนี้ทางช่องสมาคม ชาแนล จะขายในราคา หนึ่งพัน บาท มีเหรียญอะไรบ้าง ไปชม ก่อนอื่นนะครับก็ชมเหรียญสิบบาทก่อนนะครับ เหรียญสิบบาท สองสีรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับ สวยงามนะครับ เพื่อนๆที่ยังจะยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ก็มาชมช่องสมาคม ชาแนล นะครับ เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สองเหรียญ ทั้งสี่เหรียญนี้นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ขาย หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้รับรู้ว่าเหรียญแบบไหนขายได้บ้าง ขายได้เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คิดเป็นราคาเหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็คิดเป็นราคาเหรียญละ ห้าสิบ บาท รวมแล้ว สองเหรียญ สี่เหรียญนี้ก็มีมูลค่า หนึ่งพัน นะครับมีมูลค่า หนึ่งพัน บาท ก็ จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับรู้ ว่าเหรียญปีสี่หก กับเหรียญปีสี่หนึ่ง มีราคาเหรียญละเท่าไหร่ขายได้จริงหรือไม่ นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ ทุกช่องนักสะสมนิยมเล่นหากันเป็นเหรียญติด อันดับที่ สอง นะครับเป็นเหรียญติดอันดับที่สอง นะครับ อันดับที่หนึ่งก็เหรียญ อันดับที่หนึ่งก็ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เหรียญห้าบาทก็ติดอันดับที่สองนะครับอันดับที่หนึ่งก็ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย นะครับเหรียญห้าบาทนี่ผลิตอยู่ที่เก้า เก้าหมื่น แปดพันเหรียญ นะครับเหรียญสิบบาท ก็ผลิตอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ด หมื่นเหรียญ นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่หายาก ทั้งสอง ชนิด นะครับ ก็ขายไปหลายเหรียญแล้วสำหรับห้า สำหรับห้าบาทปีสี่หก นะครับ แบ่งปันกันไปให้กับช่องเครือข่ายก็ หลายสิบเหรียญ แบ่งปันไปให้กับทางช่อง ที่ อยู่ทางจังหวัด สุราษฎร์ธานี นะครับ ก็ หลายเหรียญ นะครับก็แบ่งให้ไป กับทางช่อง กับทางร้านดังๆนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่ นะครับก็หลายเหรียญ อยู่ แบ่งปันไปให้กับช่อง อ ที่จังหวัดปทุม นะครับ ปทุมจังหวัดชัยภูมิ นะครับก็ หลายเหรียญ นะครับก็แบ่งไปให้จังหวัด ร้อยเอ็ด นะครับ ก็ผสมผสานไปกับเหรียญอื่นๆนะครับตามรูปแบบของทางช่องเขารับซื้อ นะครับ ยืนยันนะครับ ว่าเขา เล่นหากันจริงซื้อจริง นะครับ ผมเป็นคนที่ ชอบเหรียญคัดเหรียญ นะครับ ซื้อมาบ้างคัดได้บ้างนะครับทำมาอย่างนี้ก็ สามปีแล้ว นะครับ ส่วนมาก จะขายอย่างเดียว นะครับ ประกาศรับซื้อเหมือนกันแต่ไม่มีคน หามาขายให้ เนื่องจากว่ามันหายาก นะครับ หายากจริงๆนะครับ ก็ สุดท้ายนะครับก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับที่เป็นเครือข่าย นะครับ คือช่องธนพัฒน์ ชาแนล และอีกช่องหนึ่งก็คือช่องรุ่งเรือง ชาแนล นะครับเป็นช่องเครือข่ายนะครับ อันนี้ผมก็แบ่งปันไป หลายหลายแบบเหมือนกันพระเศียรตรง พระเศียรตรงกับสี่หก นะครับก็แบ่งกันไปถ้า แฟนๆ ของ ธนพัฒน์ ชาแนลนะครับอยากทราบว่า เขาซื้อจริงไหมเรียกผมขายให้เขาจริงไหมแบ่งปันกันจริงไหม นะครับก็ไปติดตามช่องธนพัฒน์ ชาแนล ได้เลยนะครับ ผมการันตีว่าช่องธนพัฒน์ ชาแนล รับซื้อจริงนะครับเพราะว่าเป็นช่องเครือข่ายของผม นะครับเป็นช่องแม่ข่าย นะครับก็ ฝากให้เพื่อนๆติดตามก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ